พาดูภาพน้องพิงกี้เด็กม.2 หน้าสวยระดับนางงาม กำลังได้รับความสนใจในกลุ่มแฟนคลับนางงามเลยล่ะค่ะ หลังมีคนแนะนำให้รู้จักกับนางแบบวัยใสอย่างน้องพิงกี้เด็กอายุ 13 ปี ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เพจนางงามต่างๆ ออกมาโพสต์ชื่นชมความสวยของน้องและขัดมงรอแล้ว ซึ่งน้องก็มีชื่อเต็มๆว่าพิงกี้ฟิลิปปาดิลานีดีคอน ซึ่งอายุ 13 ปี อยู่แค่ม.2 เอง แต่ต้องบอกเลยว่าแม้จะอายุแค่นี้แต่น้องพิงกี้นั้นน่าสวยมาก เจ้าตัวมีผลงานถ่ายแบบเยอะมาก นอกจากนี้ยังมีการประกวดตามเวทีต่างๆด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็มีรางวัลการันตีอย่างตำแหน่งชนะเลิศจากงานฉลอง 60 ปีตุ๊กตาบาร์บี้ Barbie Contest 2019 และล่าสุดกับ Top First World Final Winner จากงานแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าไหมไทย The Six Luxury Brand Models Award Global Fashion Week 2019 หรือ LBMA ที่เกาหลีที่จัดโดยนิตยสาร Alishio ประเทศไทย เรียกว่าสวยสวยมากจริงๆค่ะ